ธีมเราจะลบธีมจากเครื่องได้ยังไง นะครับผม ทีนี้เราจะลบธีมเนี่ยไอตัวเนี้ย ลบธีมเนี่ยไอตัวเนี้ย บางอย่างมันเป็น bug อยู่ เราลบก็กดมาที่อัลบั้มตรงนี้นะครับปึ๊บ แล้วก็มาที่กดเลื่อนมาที่ อะไรเนี่ยเดี๋ยว NX Theme นี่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 ธีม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 เนี่ย กดเข้าไปนะครับ กด A เข้าไปเลยปึ๊บ แล้วมาที่ uninstall theme ธีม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 นี่แหละ แล้วก็กดมาที่ uninstall ตัวนี้ กด yes นี่ ลบออกให้หมด แล้วก็ uninstall ตัวนี้ everything กด yes เอาให้หมดเลย เอาให้หมดเลย ผมรู้สึกว่าจะเสียว พอกดปุ๊บ เรากดเรียบร้อยนะครับผม กด yes กด yes นะครับ แล้วก็กด yes เรียบร้อยนะครับผม เราก็กด power เลยครับ ไม่ต้องไปกด reboot นี่ เรากด power ปิดเครื่องเลย กดค้างนะครับผม วิธีการปิดเครื่องไปในตัวเลยครับ กดค้างไว้ แล้วก็เลื่อนมาที่ power option นะครับ แล้วก็มาที่ อะไรเนี่ย turn off turn off นะครับผม หานี่เบอร์เฮ้ย นี่กด off ไปเลย นี่นะครับ รอสักครู่ อุ๊ย ตายแล้วเห็นหน้าเราไม่น่าเลย นี่ อันนี้เราปิดเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็ เปิดเครื่องเหมือนเดิมครับ นี่ครับ กด power ตรงนี้จึ๊กๆหนึ่งครั้งนะครับผม ครั้งหนึ่งครับ กดปุ๊บ นี่เห็นไหมครับ มันจะมีอุ้ยมองไม่ทัน นี่ไฟชิปมันจะโชว์จิ๊บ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 อยู่นี่ ขึ้นมาแล้วครับ รูปนี้เปลี่ยนได้ครับ เดี๋ยวเรามาสอนเปลี่ยนให้ จะเอารูปแฟน รูปผม รูปกิ๊กอะไรเนี่ยใส่ได้หมดนะครับ แต่ว่าตอนเอาออกนี่ <laughs> อ้อมีอย่างหนึ่งครับ อันนี้เปิดมาแล้ว มีอย่างหนึ่งครับ ท่านใดที่เล่นสายมืด นะครับ ถ้ามีคอมพิวเตอร์ด้วยจะดีมาก เพราะว่าบางอย่างเนี่ย เราต้องใช้คอมพิวเตอร์แก้ไขปรับเปลี่ยนอัพอย่างเงี้ยครับผม เห็นไหมครับ ธีมหายไปแล้วนะครับ นี่เป็นแบบ original ปกติเลย แหลมเลยทีนี้ ไม่ต้องกลัว bug เบิร์กละ bug เบิร์กมาก็ไม่กลัวละ นี่ช้ำๆไปเลยครับ ก็วิธีการลบธีมก็ประมาณนี้นะครับผม เรื่องการลงผมบอกไปแล้วแจ้งไปแล้วนะครับผมครับ ก็ ยืนยันว่า ข้อควรระวังก็คือว่า อย่าอัพเฟิร์มแวร์ อย่า อะไรอีกอะ เล่นเกมอย่าเปิด Wi-Fi หรือว่าต่ออินเทอร์เน็ตเวลาเล่น เพราะบางเกมมันจะถามหาให้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต แล้ว ด้านเล่นแท้ ถ้าเล่นแท้ก็มีสิทธิ์โดนตรวจจับเจอได้ นะครับผม แต่ว่าก็ยังเล่นได้ แต่ว่าก็มีสิทธิ์ตรวจจับเจอได้ ถ้าเจอก็ โดนแบน ID เครื่อง แต่ว่าก็เล่นเกมสายมืดได้อยู่ นะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่ข้อควรระวังก็คือตลับแท้เล่นได้ เอาเสียบเล่นได้ทั้งมืดทั้งสว่างเลย นะครับ แต่ว่าเราก็เล่นแบบออฟไลน์ ตลับแท้เอามาเสียบเล่นจึ๊ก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 ตรงนี้ได้เลย นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับผมข้อควรระวัง แล้วก็เรื่องของ การแบบบางทีแบบ ผู้เล่นสายมืดเนี่ยอยากไปลง mod เอง ลงภาษาไทยเอง ลงสูตรเองเนี่ยบางทีมัน error ถ้ามัน error โค้ดอะไรเนี่ยท่านก็เข้าไปลบโค้ดนั้นใน content นะครับบางทีมัน error นะครับผมเครื่องค้างอะไรโชว์ error มาก็ ปิดเครื่องดึงเมมออกเอาไปเสียบใส่คอมแล้วก็ไปลบโค้ด จดถ่ายรูปโค้ดไว้นะครับแล้วก็เอาไป ลบโค้ดใน content ซึ่งผมก็มีลงไว้แล้วมันก็ทำเหมือนเรา ลง mod ไทยอ่ะ เราไปใส่ตรงไหนเราก็เข้าไปลบตรงนั้นก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ ฝากขอบคุณ เพื่อนๆทุกท่านและ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ มีคอมเมนต์ ทักทายมาคุยกันสอบถามนะครับอย่างนี้ผมแอดมินอาร์ตี้นี่ยิ้มเลยครับถือว่าทำช่องแล้วมีทุกท่านได้สนใจและมีประโยชน์กับทุกท่านทุกท่านด้วย นะครับผมก็วันนี้ผมแอดมินอาร์ตี้ก็ต้องขอลา เพียงได้เท่านี้ขอให้ทุกท่านเล่นเกมกันอย่างสนุก นะครับผมและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ